ประวัติศาสตร์มากค่ะ มีไฟด้วย
และทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับ กับคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน และประธานกองประกวด Miss Universe Thailand พร้อมกับคุณแอนจักรการจุฑานิช CEO of Miss Universe Organization และนี่ครับคือการผนึกกำลังความยิ่งใหญ่ของเราครับ กับ Miss Universe Thailand The New Era นั่นเองครับ ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นภาพที่ทุกท่านตั้งตาเฝ้ารอคอย